ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ต้มঞาปลากระป๋องเราพึ่งได้ครับแซ่บๆครับ แซ่บมากครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆกันค่ะ ต้ม........ปลากระป๋องกันค่ะ
ครับวันนี้ครัวบ้านนอกครัวบ้านๆนะครับ เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ ต้ม........ปลากระป๋องครับ ในเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้นะครับปลากระป๋องเป็นที่พึ่งของเรานะครับปลากระป๋องนะครับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับตามใจท่านผู้ชมนะครับชอบยี่ห้ออะไรก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะครับก็มีนะครับ นี่ใบมะกรูดนะครับตะไคร้ ใบผักชีฝรั่งนะครับหอมแดง มะนาวพริกขี้หนูนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่ม ต้ม........ปลากระป๋องกันเลยครับแบบแซ่บๆนะครับ มาเริ่มต้ม........ปลากระป๋องกันนะครับก่อนอื่นก็ตั้งหม้อนะครับ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่นะครับตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงใส่ลงไปก่อนครับ3อย่างนะครับ ครับ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับ ใส่คนอร์ก้อนลงไป1ก้อนนะครับ ตามด้วยผงรสดี ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่เล็กน้อยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับวันนี้เราต้ม2กระป๋อง ใส่ปลากระป๋อง พระเอกของเราลงไปได้เลยนะครับ กระป๋องที่2นะครับ ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ หอมฉุงเลยนะครับ ครับใส่พริกนะครับ เพื่อความแซ่บนะครับ แล้วนะครับเราก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ ปิดท้ายนะครับด้วย ใบ ผักชีฝรั่งนะครับโอเคครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับสวยงามครับหอมกรุ่นเมนูง่ายๆนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ต้ม........ปลากระป๋องเราพึ่งได้ครับแซ่บๆอร่อยรับรองครับ นี่นะครับ โอ้โหตักใส่ชามครับ แซ่บมากครับสีสัน เมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าโอ้โหความแซ่บนี่ไม่ต้องพูดถึง นี่นะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ต้มยำปลากระป๋องนะครับแบบฉบับครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับเมนูง่ายๆเมนูประหยัดนะครับแค่มีปลากระป๋องเราก็สามารถอร่อยได้ครับแซ่บๆง่ายๆนะครับวันนี้เสนอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ลองไปทำทานที่บ้านนะครับ ครับน่าทานมากครับน่ากินมากครับแซ่บๆนะครับ นี่ครับร้อนๆครับเดี๋ยวกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับสุดยอดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์นะครับกดติดตาม หรือว่า Subscribe นั่นเองนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ครับ นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ